กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามแลงๆ เจอฝนถล่มพี่น้อง เจอฝนฟ้าถล่มอย่างหนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนดีขนาดปีนี้ ฝนฟ้าคะนอง ฝนฟ้าถล่มอย่างหนักหน่วงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็ไปลงคลิปเบิดมื้อเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามกันเข้ามา เอฟ ซี เพิ่นก็ถามกันเข้ามาว่าเราท้องได้จักเดือนแล้ว ได้ห้าเดือนแล้วเด้อพี่น้อง ห้าเดือนแล้ว เราไปเอ็ก เอ็กโกเนาะ มื้อนะ เขาเจ้าเอิ้นว่าเอ็กโกเนาะ ฝั่งลาว เราไปเอ็กโกหว่างหั้น หมอนัด หว่างเดือนที่แล้วนี่เนาะ เพิ่นบอกว่าได้ห้าเดือน ได้ห้าเดือนแล้ว ก็ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจ และก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่คอยติดตามคอยรับชมเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ น้องแคทท้องได้ห้าเดือนแล้วจ้า แต่ถามว่า รู้ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายแล้วบ่ ยังบ่รู้พี่น้อง เราไปเอกหว่างใดนี่ เด็กน่ะมันนอน นอนหมูบเพิ่นว่า มันนอนหมูบ ก็เลยบ่เห็นเพศ อีกสองเดือนเพิ่นนัดใหม่ อีกสองเดือนเพิ่นนัดอีกเนาะ ฝนฟ้าก็ดีพี่น้องเอ้ย คันดีแนวนี้ตลอดก็ไคอยู่ ยามไร่ยามนาจั่งสิบ่ได้ดูดไร่น้ำดูดในเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยามนาปีใดก็ได้ดูดตั้งแต่น้ำ ฝนดี มื้อนี้เราก็มื้อนี้เราก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่เรือนเบิดมื้อ รู้สึกปวดหัวบ่ค่อยสบายเนาะ รู้สึกปวดหัวก็เลยบ่ได้ไปไส ป้าวาก็โทรมาให้เมือกินตำบักหุ่ง เราก็บ่ได้เมือ บรรยากาศแบบนี้มันก็ฮ้วยพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศน่านอนเนาะ น้องแคท น้องแคทท้องได้ห้าเดือนแล้วเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ เดี๋ยวถ้าเรารู้เพศเราสิมาบอกอีกเทื่อว่าเป็นหญิงหรือชายเนาะ ตอนนี้เรายังบ่รู้ ฟ้าใหม่ฝนใหม่ ตกอยู่คุมื้อ ฟ้าดีฝนดี น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ยปีนี้ ปีนี้น้ำมันก็แพง ปุ๋ยก็แพง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักแนวใดแหละเนาะ ชาวนาก็ลำบากหลายเติบแหละคันแนวนี้ อิหยังก็แพง มีแต่แนวแพงแพง เสียอย่างหนึ่งเดะพี่น้อง ข้าวบ่เป็นราคาเนาะ ข้าวบ่แพง ข้าวนี่ราคาถูกสุดพี่น้องเอ้ย กิโลหนึ่งมีแต่หกบาทเจ็ดบาท อย่างว่าได้อีหลีแปดบาทพี่น้อง กิโลหนึ่งเนาะ บัดเครื่องของผลิตผัดแพง ก็อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวรำคาญหรือว่า อย่าฟ้าวลืมกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้น้องแคทก็สิบ่ค่อยลงคลิปปานใดเพราะว่าบ่ได้ไปไสมาไส ก็ ก็มีเนาะ เราก็เข้าใจ ก็มีหลายหลายคนที่บ่มักเรา แต่ว่าส่วนน้อยดอกที่บ่มักเรานะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้พี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องหึ่นหึ่นอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ แต่ว่าน้องแคทปิดสัญญาณเน็ตไว้เนาะ ปิดสัญญาณเน็ตไว้แล้ว เป็ดน้อยเล่นเล่นน้ำ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ที่คอยสนับสนุนแบบว่า คอยรับชมคอยให้กำลังใจมาโดยตลอด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้วเด้พี่น้อง ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่มีนา ยี่สิบสี่มีนาคม ยี่สิบสี่มีนาคม ฝนดีปะล่ำปะเหลือ ตกได้คู่มื้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ ฝนถล่มนั่นนี่เฮือนแทบสิบ่มีหม้องอยู่พี่น้อง รั่ว ยังบ่มีท่าทีสิหยุดง่ายพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีท่าทีสิหยุดง่าย เห็ดเราก็ยังออกอยู่พี่น้อง ยังออกให้ได้กินอยู่เนาะ กระหน่ำลงมาอีกรอบสอง รอบนี้แห้งก็แห้งพี่น้อง แห้งกว่าเก่า สายฝนโปรยปรายลงมา ชาวนาก็ดีใจได้พี่น้องเอ้ยฝนตกแนวนี้เนาะ ก็หญ้ายูก็สิได้เกิดให้งัวให้ควายกิน มีน้ำมีในให้งัวให้ควายกินเนาะ ดีใจ อืม อย่างแรงเลย ตกอย่างแรง ฝนสาดพี่น้องฝนสาด ฝนสาดใส่เฮา ฝนตกอย่างแรง ท่านผู้ชม อยู่ไสตกแหน่เนาะ เม้นกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เม้นเข้ามาบอกเฮาแหน่เด้อว่าอยู่ไสตกแหน่เนาะ อยู่ฝั่งลาวนี่ตกแทบทุกมื้อ อาหารการกินกะ ถ้าฝนตกลงมาอาหารการกินก็สิบ่อึด บ่ บ่อึดพี่น้อง สิมีกบมีเขียดมีอึ่งมีกุ้งหอยปูปลาเนาะ ว่าง่ายๆกะ ถ้าฝนตกนั่นนี่ก็มีอยู่มีกินบ่อึดอยู่อึดกิน อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทแหน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแคทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายสบายดี อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง